ศึกผู้พิทักษ์ซีซั่น9 เวฟ60 วันนี้มาทำทีมผ่านเวฟ60 ศึกแข่งผู้พิทักษ์ซีซั่น9กันนะครับ โดยจะมีทีมหลัก 1 ทีม มันม่วง รสนม เอแคร์ น้องแกะและโพนี่ สมบัติตำรา เคียวนาฬิกา ท็อปปิ้งมันม่วงลดเสียหายรสนมลดเสียหาย เอแคร์ cool time น้องแกะ cool time และโพนี่ cool time ใช้ไปทีมหลักนะครับ auto ตั้งแต่ด่านที่ 1 แล้วก็ยาวไปเลยนะครับ ถึงประมาณ 50 กว่านะ ทีมที่ 2 นะครับ ทีมรองเอาไว้สลับกับทีมแรกไวเบอรี่ดาร์กโกโก้นางฟ้าทะเล เอสแคนดี้ และชูครีม สมบัติตำรา เคียวนาฬิกา ท็อปปิ้งไวเบอรี่ลดเสียหาย ดาร์กโกโก้ลดเสียหาย นางฟ้าทะเลโจมตี เอสแคนดี้โจมตี และชูครีม critical ล้วน แล้วก็อีก 3 ทีมนะครับ จะเป็นทีมที่ใช้แค่ทีมละด่านเท่านั้นนะครับ เอาไว้ทิ้ง ทีมที่ 3 จะเป็น summon นะครับ ครันช็อกโกชิพ น้ำตาลหิมะ ปุ้มปุ้ย หอย แล้วก็พาเฟ่ สมบัติตำรา หมอนปัก summon นาฬิกานะครับ ครันช็อกโกชิพโจมตีล้วน น้ำตาลหิมะโจมตีล้วน ปุ้มปุ้ยลดเสียหาย แล้วก็มีหอยนางรมนะครับ cool time 1ลดเสียหาย 4 ออฟรอง cool time 11.2% ขึ้นไป พาเฟ่ cool time ล้วน ทีมตีไวนะครับ มีจิ้งจอกเก้าหาง บราวชูก้า ทับทิม ไลแลก มินช็อก สมบัติตำราผ้าคลุม แล้วก็เคียวนะครับ ท็อปปิ้ง จิ้งจอกเก้าหางลดเสียหายให้มีออฟรองความเร็วโจมตี บราวชูก้าลดเสียหายให้มีออฟรองความเร็วโจมตี ทับทิมลดเสียหาย ไลแลกลดเสียหาย และมินช็อก cool time ทีมสุดท้ายจะเป็นทีมซีรอนนะครับ แล้วก็สมาชิกจะเป็นตัว damage หนักๆนะครับ มี อาโฟกาโต ซากุระ ข้าวลาย แวมไพร์นะครับ สมบัติตำรา สัญลักษณ์อัศวิน และเคียว ท็อปปิ้ง ซีรอน ลดเสียหาย อาโฟกาโต อันนี้ติดมาจากทีมตีมังกรนะครับ โจมตี3 คี2 ซากุระโจมตีล้วน ข้าวลายโจมตีล้วน และแวมไพร์โจมตีล้วนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ แล้วก็จะว้าไปด่านที่ สำคัญสำคัญเลยแล้วครับ
สันติภาพ
ตรงนี้ทีม 1 ใกล้ตายเลยเปลี่ยนเป็นทีม 2 นะครับ
ลองหนีดูสิ ลองหนีดูสิ
เปลี่ยนกลับเป็นทีม 1 ลุยต่อ แล้วก็ด่านที่เหลือจะเร่ง speed ให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นทีม 2 เพื่อไม่ให้ทีม 1 ตายนะครับ เนื่องจากเจอกับฉลาม
ลองหนีดูสิ
เปลี่ยนกลับเป็นทีม 1 เอามาฮิวเลือด
ด่าน
ที่ 51 เปลี่ยนเป็นทีมซัมมอน
เฮ้ยปุ้มปุ้ยตกแล้ว ลองฟังเพลงนี้สิปุ้มปุ้ยตกแล้ว ลองฟังเพลงนี้สิ ปุ้มปุ้ยตกแล้ว ลองฟังเพลงนี้สิ ปุ้มปุ้ยตกแล้วสิ ลองฟังเพลงนี้
เมื่อตี 3 ตัวหน้าตายให้เปลี่ยนทีม 1 มาฮิวเลือดนะครับ
แสงสว่าง
ด่านที่ 52 เปลี่ยนทีมซัมมอนที่เหลือนะครับมาตีสักพักหนึ่งแล้วก็จากนั้นเปลี่ยนเป็นทีมตีไวก่อนที่จะตายทุกตัวนะครับ แล้วรีบเปลี่ยนเป็นทีม 1 มาเก็บงาน ช่วงท้ายๆสามารถสลับระหว่างทีม 1 กับทีม 2 ไปมาได้นะครับ เพื่อฮิวเลือดทีมที่มีเลือดน้อย
ลองหนีดูสิ สันติภาพจงบังเกิด งานวิจัยชั้นเลิศ
ด่านที่ 56 นะครับ เพื่อความปลอดภัยให้ใช้ทีมซีรอนนะครับ จะเก็บงานได้เร็วที่สุด ที่เหลือให้ใช้ทีม 1 หรือทีม 2 นะครับ แล้วแต่สถานการณ์
งานวิจัยชั้นเลิศ งานวิจัยชั้นเลิศ ลองหนีดูสิ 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 ชอบไม่ดีเลย งานวิจัยชั้นเลิศ พิพิธภัณฑ์ของฉัน
และเก็บบอสตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นบอสเดี่ยวด้วยทีมซีรอนจะง่ายที่สุด แต่อันนี้เหลือไม่ค่อยเต็มทีมเท่าไหร่ก็จะทุลักทุเลหน่อยนะครับ
ข้าอยู่ฝ่ายที่ชนะเสมอ
ซีซั่นนี้ถือว่าจบเวฟ60 ได้ง่ายนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ